สวัสดีครับห่างหายจากการไปเที่ยวแบบครอบครัวกันมานาน ทริปครอบครัวครั้งแรกของเราตัดสินใจขับรถไปกินบุฟเฟ่ทะเลเผาที่จันทบุรี จะเป็นอย่างไรมาชมกันครับ บอกเลยขับรถโคตรเหนื่อย เราออกเดินทางกันในวันพฤหัสบดีและกลับกันในวันศุกร์เริ่มล้อหมุนตั้งแต่หกโมงเช้าแต่ กว่าจะหลุดจากกรุงเทพมาได้ก็ประมาณเก้าโมงแล้วครับ จุดหมายที่เราจะไปคือ Aloha Sunset Homestay จันทบุรี ที่เลือกที่นี่เพราะมีเหตุผลเดียวเลยครับ ก็คือตามใจท่านผบแต่ดูจาก Google Map แล้ว พระเจ้า ระยะทางกว่า สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาขับรถเกือบ ห้า ชั่วโมง โอ้ไปไหนไม่ปรึกษาคนขับบ้างเลยนะครับ โดยเราซื้อแพ็กเกจที่พักรวมกิจกรรมทางน้ำต่างๆ และอาหารสามมื้อ คนละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มาดูกันครับว่าจะคุ้มหายเหนื่อยไหม เมื่อถึงที่จอดรถคงทางที่พัก เราต้องนั่งเรือต่ออีก ยี่สิบ นาที ถ้าไม่ดีก็ได้แต่บ่นกับตัวเองแล้วครับ เพราะบ่นท่านผบไม่ได้ บ้านแตก ถึงแล้วครับ ที่พักของพวกเรา ก็โอเคนะ
หลังจากขับรถมา สี่ ชั่วโมงเต็มตอนนี้เราก็มาถึงอโลฮาโฮมสเตย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆกันครับ
ที่นี่ถือว่าดีงามมากสำหรับการมาพักผ่อนกันแบบครอบครัว เพราะพวกเรามีเวลาที่จะได้ทำกิจกรรม adventure ทางน้ำร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นพายเรือ banana boat โดนัท สไลเดอร์ ปีนหน้าผา และมีเครื่องเสียงที่สามารถร้องคาราโอเกะในบ้านพักด้วย อันนี้ท่านผบชอบเป็นพิเศษ ซึ่งที่อื่นไม่มี สำหรับใครที่อยากนั่งชิลๆริมทะเลยามค่ำคืน ก็มีบาร์เล็กๆให้นั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆด้วย อันนี้โดยส่วนตัวชอบมาก ส่วนอาหารมีด้วยกันสามมื้อ โดยมื้อแรกพอถึงโฮมสเตย์เขาก็จัดให้เลยครับ ก็คือมื้อเที่ยง มื้อเย็นเป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลแบบเติมไม่อั้น และมื้อเช้าก็เป็นแบบบุฟเฟ่เช่นกันครับ
ตอนนี้คือเช้าวันที่สองนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่อโลฮาโฮมสเตย์จันทบุรีนะครับ เราซื้อแพ็กเกจนะครับรวมอาหาร สาม มื้อนะครับ จะประกอบไปด้วยมื้อกลางวัน มื้อเย็น แล้วก็มื้อเช้านะครับในราคา พันหกร้อย บาทมีทอนนะครับ พันห้าร้อย ปลายๆนะครับ ที่นี่นะครับดีอย่างหนึ่งสำหรับการใช้ชีวิตครอบครัวนะครับ เพราะว่ามันมีกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยได้ได้ร่วมกันทำกับครอบครัวนะครับ ผมถือว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นครอบครัวที่จะมากันเป็นหมู่คณะนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราครับเราจะแวะกันที่สามที่ด้วยกันนะครับ ที่แรกก็จะเป็น ชุมชนขนมแปลกนะครับที่ที่สองนะครับก็จะเป็นอาสนวิหารพระนางมารีอานะครับแล้วก็ที่สุดท้ายนะครับเราจะไปเดินเล่นกันที่ ชุมชนเก่าริมแม่น้ำจันทบูรนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ
ชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัว ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองจันทบุรีประมาณ สิบ กิโลเมตร อยู่ที่ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี เดิมเป็นชุมชนชาวจีนเก่าแก่ที่ยังคงเอกลักษณ์ วัฒนธรรมของตัวชุมชนมาเป็นเวลากว่าร้อยปี อาชีพดั้งเดิมของชาวชุมชนก็คือการทำประมงน้ำตื้นและเจียระไนพลอย แต่หลังจากที่พลอยดิบในจันทบุรีลดน้อยลง ก็ส่งผลให้ชุมชนเงียบเหงาตามไปด้วย ชาวชุมชนจึงปรึกษาหารือกัน และนึกถึงอีกหนึ่งฝีมือที่คนในชุมชนมี นั่นคือฝีมือในการทำขนมและอาหารที่ไม่เป็นรองใคร ภายในชุมชนประกอบด้วยบ้านเรือนเก่าแก่ที่ตั้งอยู่สองฟากฝั่งของถนน คุณจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และสงบของชาวประมงพื้นบ้าน และย่านการค้าในอดีต โดยทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะมีชาวบ้านร่วมกันนำอาหารพื้นเมือง และขนมแปลกโบราณ รวมทั้งสินค้าของที่ระลึกมาจำหน่าย สร้างรายได้แก่ครอบครัว และส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน ทำให้เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ น่าเสียดายพวกเรามากันในวันธรรมดาร้านรวงส่วนใหญ่ปิดครับ อาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมน เป็นวัดคาทอลิกที่สวยงามและมีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย มีประวัติยาวนานถึง สามร้อย ปี สร้างขึ้นในปีพศสองพันสองร้อยห้าสิบสี่ บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจันทบูร ถือเป็นจุดศูนย์รวมของชาวยวนผู้นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ที่ผ่านมามีการซ่อมแซมบูรณะรวม ห้า ครั้ง ในส่วนของอาสนวิหารหลังปัจจุบันมีอายุกว่าร้อยปี โบสถ์หลังนี้มีลักษณะสถาปัตยกรรมตะวันตกแบบโกธิก ภายในตกแต่งด้วยไม้ฉลุลวดลาย และประดับด้วยกระจกสีสแตนเลสกลาส เป็นภาพนักบุญองค์ต่างๆในศาสนาคริสต์ ภายในตัวโบสถ์จะมีรูปปั้นพระนางมารีอาประดับพลอย ซึ่งประดิษฐานอยู่ณกลางห้องโถง ประกอบไปด้วยทองคำบริสุทธิ์ เงินบริสุทธิ์ และพลอยบริสุทธิ์ถึง สองหมื่น กะรัต ที่เกิดจากการบริจาคด้วยความศรัทธาของชาวจันทบุรี โดยใช้เฉพาะพลอยสีขาว น้ำเงิน และเหลืองเท่านั้น ถือเป็นโบสถ์ที่มีความสวยงาม ที่ตั้งอยู่ใกล้ชุมชนริมน้ำจันทบูร ที่เราสามารถเดินไปเที่ยวได้ไม่ไกลกันมากนัก ชุมชนริมแม่น้ำจันทบูร แต่เดิมเรียกกันติดปากว่าบ้านลุ่ม เป็นชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำจันทบูร ซึ่งชาวจีนและยวนได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ต่อมาได้พัฒนามาเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ และการค้าของจังหวัดจันทบุรีในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ถือว่าเป็นเมืองเก่าที่เคยเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ภายในชุมชนริมแม่น้ำจันทบูร มีบ้านเก่ามากมาย ที่คงค่ากับการอนุรักษ์และเก็บรักษาไว้ มีร้านค้า ร้านขายของ ที่พัก ร้านขนมทั้งสมัยเก่าและใหม่ พร้อมทั้งร้านคาเฟ่อีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวจันทบุรีที่พลาดไม่ได้ เช่นกันครับ เรามากันในวันธรรมดา ร้านรวงส่วนใหญ่ปิดครับ ไม่คึกคักเหมือนวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ เสียดายจัง เป็นไงบ้างครับสำหรับทริปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หากมีข้อเสนอแนะประการใด สามารถทิ้งข้อความไว้ที่ความคิดเห็นได้เลยครับ สวัสดีครับ